ชนแก้วที่เยอรมันด้านสั่นสะเทือนถึงไทย <laughs> กราบสวัสดีค่ะ เอฟ ซี ชุมนุมผู้ใหญ่บ้านทั้งหลายก็คือ <laughs> กลับมาแล้วค่ะ กลับมาแล้วนะ ไม่ได้ลงช่องแดง โอ้ยห้าวันเนาะนานมาก เพราะว่าไปทัวร์หาผู้ใหญ่บ้านอยู่แล้วก็ เอ่อ เมื่อวานนี้ก็ทัวร์ลงนะคะ ทัวร์แอนบอยลงฉันค่ะ <laughs> แต่ไม่เป็นไรค่ะผอ.ก็แบบว่าเก็บกวาดเรียบร้อย พร้อมเดินต่อแบบเชิดๆนะคะ <laughs> ไม่มีอะไรทำร้ายเราได้นะคะ นอกจากตัวเราเองนะคะ <laughs> ชีวิตต้องเดินต่อค่ะ ชีวิตต้องเดินต่อเนาะอ่า มาต่อกันที่ประเด็นแบบสั่นสะเทือนวงการนะคะ แม่แม่จ๋ากับการที่อีเลดี้นั้นไปชนแก้วนะคะ กับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ ที่ประเทศเยอรมนี โอ้โห เธอบอกได้เลยว่า แค่ชนแก้วครั้งเดียวนะคะ สั่นสะเทือนมากมาถึงนะคะ <laughs> นะ เออ แม่ถูกกระทำ แม่ถูกกระทำอีกแล้วนะคะ เล่นบทผู้ถูกกระทำอีกแล้วนะคะ ออกมาไลฟ์สดฟาดนะคะ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แบบหนักหนักหน่วงหน่วงเลยว่า เอ้ย เธอไปชนแก้ว เธอไปแล่นลิกแล่นลีกับคนที่มันด่าแม่ของลูกได้ไง เห็นชัดเลยว่าเนี่ย เธอสนับสนุนเขา โอ้โห แล้วก็รายยาวเลยจ้า ดราม่าแต่ใดๆนั้น สิ่งที่นางพูดออกมาก็แบบเหมือนเดิม ก็ยังแบบว่าดึงโน่นนี่นั่นแล้วก็นะคะมาลบล้างความผิดของตัวเองเหมือนเดิมนะคะ ซึ่งก็ไม่มีอะไรใหม่นะคะ ก็ ก็ ก็ยังพยายามยัดเยียดนะคะ ความเป็น เอ่อ เพศที่สามนะคะ ให้อดีตนะคะ ผัวเก่าอยู่ดี ซึ่งก็สังคมเขาก็ดูออกนะคะ แล้วก็ เอ่อ มีอะไรนะที่เพิ่มเข้ามา อ้อ เรื่องหน้ารถสิบล้อ หน้ารถสิบล้อค่ะ คือ หน้ารถสิบล้อเนี่ย นางก็เคยพูดแล้วแหละ เออ แต่ว่าสิ่งที่มันโป๊ะปึงปังก็คือมีคนที่อยู่ในเหตุการณ์นะคะ ของรถสิบล้อเนี่ยออกมานะคะ ตีแผ่เหตุการณ์นะคะ วันนั้นว่า เฮ้ย ที่จริงแล้วอ่ะ คือเหตุการณ์วันนั้นอ่ะ อู้ย คันตาอะไรพี่น้อง คือเหตุการณ์วันนั้นน่ะก็คือว่าแบบที่จริงตรงนั้นน่ะมันมีเป็นสิบคนนะคะที่อยู่ตรงนั้นแล้วก็ ที่ผู้ใหญ่บ้านที่นาง กล่าวอ้างว่าผู้ใหญ่บ้านเนี่ยไปโน่นนี่นั่นตำบักเขือหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยอยู่หน้ารถสิบล้อเนี่ย คือเอาจริงๆก็คือว่า คนตรงนั้นน่ะมีเป็นสิบคนแล้วผู้ชาย หรือเด็กเออเด็กโฮสเนี่ย ที่ไปเนี่ยก็คือเฮ้ยก็ลูกน้องเนี่ยก็อีผู้จัดการนั่นแหละเป็นคนเอ่อ เปมาเอามานะคะมันก็ มันก็โป๊ะอะเธอเพราะว่า ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยเวลานางไปเที่ยวนางไม่เคยไปคนเดียวนางไปกับลูกวงทุกครั้ง แล้วก็ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่นางไปก็คือไปกับ ผู้จัดการ นะคะผู้จัดการนางรู้ทุกเรื่อง นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย จะมาแบบเฮ้ย ใส่ไฟอะไรกันเนี่ยมัน เอาจริงมันค่อนข้างยาก แต่สิ่งที่มันมันมันน่าเกลียด น่าเกลียดมากในในใน ในโจทย์เนี้ยก็คือว่าอีพวกลูกวงเนี่ยอีพวกลูกวงที่ไปด้วย ไม่เคยออกมา พูดอะไรเลยเกี่ยวกับประเด็นนี้ ซึ่งทุกคนก็รู้อยู่ว่าเออผู้ใหญ่บ้านนะทำอะไรหรือไม่ทำอะไร แต่ไม่มีใครในวงออกมา พูดเลยว่าเฮ้ยผู้ใหญ่บ้านไม่ได้ทำนะเฮ้ยเด็กคนนี้แบบ เออเด็กในวงเป็นคนเอาไปนะแบบจ้างออกมานะอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง มันก็เลยแบบ เขาเรียกว่ามันเป็นแบบการแบบทำร้ายผู้ใหญ่บ้านอย่างรุนแรงในในความรู้สึกผอเนาะคือแบบ มัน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 แบบว่ามัน เฮ้ยมึงมึงก็รู้พวกมึงรู้อยู่แก่ใจอะพวกมึงรู้อยู่แก่ใจอะว่าพวกมึงทำอะไรแต่พวกมึงก็ยังพยายามที่จะยัดเยียดความแบบเป็นเพศที่สามให้เขานะคะซึ่ง ก็ก็เอาประเด็นก็คือประเด็นเดิมเลยก็คือเอาเอาประเด็นเพศที่สามนะคะมาหักล้างความผิดของตัวเองนะคะ ซึ่งความผิดของตัวเองเนี่ยก็คือไม่ได้มีในสมการนี้เลยโอ้ยก็เพราะผู้ชายแบบเป็นเพศที่สามไงฉันเลยต้องแบบไปมีคนอื่นอันนี้ก็คือแบบข้อแก้ตัวของนางเหมือนเดิมเหมือนเดิมเลยนะคะ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงทั้งนั้น เออ นะคะ โอ้ คือก็ เอาจริงมัน อะสิ่งที่นางพูดก็คือก็ก็ยังแก้ตัวอยู่ก็ก็ยังไม่ได้ยอมรับผิดอะไรอยู่ดีก็ยังไม่ได้สำนึกผิดก็ยังไม่ได้รู้ว่าเฮ้ยฉันทำอะไรผิดอะไรเงี้ยมัน ทุกอย่างมันก็คือยังยังยังแบบว่า ทุกอย่างมันก็ยังคือ ผัวเป็นคนผิดอยู่ดี ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เป็นคนผิดทุกเรื่อง นางไม่เคยผิด เออ ตอนเอ่ออะไรนะ ลูกชายสามเดือนเป็นโคลิกร้อง เอ้ย ผู้ใหญ่บ้านก็ปล่อยให้แบบเลี้ยงลูกคนเดียว อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ มันเป็นไปไม่ได้ที่จะเลี้ยงลูกคนเดียว เพราะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์น่ะ เธอนางไลฟ์สด เช้า เที่ยง เย็น ก่อนนอน เธอเขาไลฟ์สดวันหนึ่งน่ะ สามสี่เที่ยว แล้วทุกคนน่ะ เห็นหมดว่า เฮ้ย ผู้ใหญ่บ้านน่ะ เขาไลฟ์สดขายของนะ เขาทำคอนเทนต์นะ เขาเลี้ยงลูกนะ ก่อนนอนนางก็จะชอบมีคอนเทนต์แบบ เฮ้ย แบบพาลูกไปแบบแปรงฟัน พาลูกไปอาบน้ำ หรือเขานางจะมีคอนเทนต์ของนางตลอด ให้ เอฟ ซี เนี่ยได้เห็น เพราะฉะนั้นถ้านางจะบอกว่า เฮ้ย สามเดือนเนี่ยทิ้งลูกทิ้งเมียไปเที่ยวบาเกเนี่ย มันไม่ make sense มันเป็นการใส่ร้ายผู้ใหญ่บ้านแบบเต็มๆเลยนะคะ ซึ่ง เอฟ ซี ที่ดูเนี่ย เขาเห็นอยู่แล้วว่าผู้ชายคนนี้แม่งทำแต่งานทำแต่งานทำแต่งาน แทบแทบจะไม่มีเวลาเที่ยวเลย เออ เดือนนึงเนี่ยนางเที่ยว โอ้โห ยังไม่ถึงห้าครั้งเลยมั้ง แล้วไปทุกครั้งก็คือไปกับอีผู้จัดการ ไม่ได้ไปคนเดียว คือพยายามที่จะแบบใส่แต่งแต่งเรื่องทุกอย่างที่จะให้เป็นที่จะให้ผู้ใหญ่บ้านเป็นคนผิดนะคะ นางนี่ถูกเสมอ ซึ่งคือบอกเลยว่ามันมหากาพย์เนี่ยมันไม่จบง่ายๆ เพราะนางไม่ยอม ไม่ยอมอย่างเดียวนางจะเป็นคนถูก ซึ่งผอ.ได้ไปเยอรมันไปเจอกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ ตัวต่อตัวก็ตามที่ได้เห็นในสื่อโซเชียลเนี่ย ก็ได้ไปแบบ เอ่อ ได้ไปใกล้ชิดอยู่นะคะ ประมาณหนึ่ง ซึ่งก็ถามน้องตรงๆแหละ ถามน้องตรงๆ ก็คือ ตอนแรกเราเราก็ไม่ได้แบบคุยกัน เอ่อ เรื่องดราม่า อุ้ยไม่ใช่ไปถึงแล้วกูถามดราม่าเลยก็ไม่ใช่ มันก็คุยกันเรื่องโน้นเรื่องนี้เรื่องนั้น แล้วมันมันก็เข้าเข้ามาเรื่องนี้เนาะ เออ จิบไวน์มันก็แบบตาหวานเยิ้มอะไรเงี้ย <laughs> มันก็เลยเข้ามาเรื่องนี้ ก็เลยถามเลยว่าแบบคลิปพุ่มไม้มันมีจริงไหม เออ ก็นั่นแหละ ก็ ฉันก็ได้เห็นมาแล้วเธอ มันก็มันมีจริงนะ แล้ว detail ในคลิป ก็ตรงกับที่ผู้ใหญ่บ้านพูด ในไลฟ์สดเมื่อหนึ่งปีที่แล้วตรงเป๊ะเลย ทุก moment ที่นางพูดอะตรงเป๊ะเลย ฉันไปเห็นมาแล้ว ฉันพูดได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าคลิปมันมีอยู่จริง อืม แล้วนางมั่นหน้ามากว่าแบบเอาออกมาเลย เอาออกมาเลย ฉันไม่เคยทำยิกกี้